มาแล้วครับ พลังกดดันวิญญาณเข้าไปเดมซัสตูมโอ้โหหายไปเป็นเบือเลยและติดใบสองตัวครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ZeoN Channel วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตมีแต่ ชีวิตนิรันดร์กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ผมเนี่ยได้อัดคลิปการสุ่มไว้อิจิโกะไปแล้วนะครับ แต่พอดีว่าคลิปไฟล์มันเสียเว้ยก็เลยไม่ได้ลงให้ดู ตอนแรกผมจะลงกะว่าจะลงก่อนคลิป One Punch Man ด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ไฟล์มันเสียก็เลยไม่ได้ลงเนาะวันนี้เนี่ยผมก็จะเลยมารีวิวมาบอกว่าไวอิจิโกะเนี่ยเก่งจริงไหม พี วี พี โหดไหมควรค่าแก่การสุ่มหรือเปล่านะครับอ่าตอนนี้เนี่ยผมก็ปั้นได้ค่อนข้างโหดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไวอิจิโกะผมก็กรอบเหลืองเป็นตัวเดียวในทีม ลูกรักไม่ลูกรักก็ดูแล้วกันกรอบเหลืองสี่ดาว เออ ผมยังเอาตัวนี้อ่ะยังไม่ห้าดาวเลยในอนาคตห้าดาวแน่นอนครับ ก็ stat ก็จะตามนี้นะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ สามหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ พลังป้องกันอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยหกสิบสอง เลือดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เนาะ พลังกดดันวิญญาณอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง อืม เลเวล หกสิบเจ็ด นะครับ คุณภาพก็สีเหลือง อัพดาวก็สี่ดาวนะครับ skill level หกสิบเจ็ด ตันทุกอันนะครับ โซต่อสู้เนี่ยผมก็ใส่ตามนี้เลยสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมแนะนำเป็นโซต่อสู้ทำร้ายกับโซต่อสู้ critical นะครับ ตัวนี้เนี่ยเน้นจะทำสับเป็น damage หรือสับเป็นคีก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่สามารถปลดล็อกถ่ายทอด soul ได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมีเศษกับอ่าหินม่วงไม่พอเนาะก็เลยยังไม่สามารถปลดล็อกเจ้านี้ได้นะครับอ่าแต่อนาคตเนี่ยผมน่าจะปลดได้เนาะอืมโอเค วันนี้เนี่ยก็ตามที่ผมบอกแล้วว่าผมจะมารีวิวอิจิโกะนะครับ โดยการเอามาสอง หกกับคนอื่นนะครับ แต่ผมเนี่ยจะต้องเอ่อเอาตัวยืนอย่างมัตสึโมโตะมาช่วยนะครับ <laughs> ใครมันจะไปยืนตัวเดียวไหววะ <laughs> โอเคครับ เราจะเอามัตสึโมโตะมายืนช่วยนะครับ เออ อย่างแรกเลยเราไปทดสอบกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในเพื่อนของผมกันก่อนเลยนะครับ เราไปลุยกับน้องตัวเองก่อนเลย เพื่อน้องผมเนี่ยก็ไม่ได้เล่นเกมนี้แล้วเนาะเออแต่ก็เอามาเป็นตัวกระสอบทรายเหมือนเดิม ก็เลเวล สี่สิบเจ็ด ถือว่าห่างกันเยอะมาก ก็เจ็ดวันที่แล้วยังไม่ login นะครับ ที่จริงมันเลยกว่านั้นละ แต่อันนี้เขาโชว์แค่เจ็ดวัน วัดฝีมือเลยดีกว่ามา มาแล้วครับช็อตนี้ แล้วก็มาแล้วครับ สับแรงดันของวิญญาณได้เป็นสแลกสี่แสนหนึ่งแสนเอออะไรวะ เอาใหม่ไหมสี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน damage โอ้โหแรงมากๆ อะไรครับเนี่ยเป็นไงครับสำหรับ Dimension Slash วิ่งแล้วก็ปาดาบไปทีสุดท้ายตูมระเบิด โอ้โหโคตรเท่ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวชอบตัวอวยของผมในการ์ตูนเลยนะครับ ผมก็เลยจัดมาให้โหดๆเลยเนาะตบบอลชายหาดไปก่อนครับ จากนั้นก็ Dimension Slash มาแล้วยา ปูม เรียบร้อย สองตัวหนึ่งแสนแปดหมื่น damage แรงไม่แรงก็ดูเอาละกัน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูใน arena กันดีกว่าเดี๋ยวอันนี้มันอ่อนเกินไปจะไม่เห็นภาพเนาะฉะนั้นเรามาไฟฟัดไฟไฟเหวี่ยงกันกับคนนี้ละกันพลังกดวิญญาณรวมอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่น damage ผมสองตัวอยู่แค่เจ็ดหมื่น damage เจ็ดหมื่นนะครับจะมาดูกันว่าเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่า <laughs> พลังห่างกันประมาณหกหมื่นเนาะ เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็เปิดไปก่อนด้วยการสับกดวิญญาณได้เป็นชั้นสแลนฟิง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 โอ้มโดนไปสามแสนเจ็ดหมื่น damage แต่ละตัวนี้บอกเลยว่าเข่าสุดครึ่งหลอดทุกตัวแล้วก็เข้าไปสับขี้แตก คุจิกิเบคุยะถึงกับลงไปนอนเลยครับแล้วก็เกสกาเทนโชจากตัวประกอบหัวส้มครับแล้วก็หัวนายอิสกยะแทงเข้ามาครับปะ ปะไปครับจากนี้มัตสึโมโตะก็หายในโกขึ้นมาปบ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 ปับอืมมาดูกันว่า สอง วี หก เนี่ยจะชนะหรือเปล่าที่ผมไม่เอาเอ่อ หนึ่งหกเนี่ยเพราะว่ายังไงมันก็ยืนไม่ไหวอยู่แล้วนะครับผมก็เลยต้องเอา สอง วี หกนะแล้วก็ระเบิดมาโคติสตันเรียบร้อยน่าจะแห้งกับตานี้ เฮ้ยแต่ก็มีสิทธิชนะ พี่ตรงไหนวะ เรียบร้อยครับน่าจะแห้งครับ <laughs> แห้งว่ะโอ้ยโดนเอื้อ น่าจะแห้งเฮ้ยแต่เราก็มีสิทธินะ ใช่ว่าเลือดจะน้อยนะใช่ว่าเลือดจะน้อยโดนสับมาก่อนครับจากนั้นมัตสึโมโตะมา โทเซนคานาเมะแล้วก็สับจากหัวหน้าซาราคิจากนั้นก็ไอปูยับเรียบร้อยครับตาย ฮาวดงไปเลย ดูเหมือนว่าผมน่าจะต้องเบิกยมทูตมาใช่ไหมเนี่ยใช่ครับดูเหมือนว่าผมน่าจะต้องเบิกแนวหน้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือ เอ่อเอาเป็นมัตสึโมโตะ เอส เอส อาร์ ดีกว่า จัดไป มารอบนี้จะมาดูดีว่าผมจะชนะหรือเปล่า ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัว damage ที่แรงมากๆนะครับเป็นตัว damage ที่น่าจะแรงที่สุดในเกมในตอนนี้แล้วนะสำหรับผมเนี่ยแนะนำว่าควรจะมีเนาะเออมันเท่ด้วยแล้วก็แรงด้วยมาแล้วครับ Dimension Slash ฟิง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 ตูม สามแสนห้าถ้าให้ปั้นสุดๆอ่ะตัวนี้น่าจะเก่งกว่าปู่ยามานะครับ ปอบปอบฟันแต่ผมเนี่ยยังปั้นไม่ได้สุดขนาดนี้ไงเกสกะเทนโชจากซันเงสึฟาดมาก่อนครับจากนั้นก็เกสกะเทนโซจากตัวประกอบหัวส้มฟาดมาต่อครับแล้วก็เคนโดเรลดันจากซาราคิเกปจิฟาดมาครับบอกเลยว่าชิวๆครับก็ฟันมาจากไอตัวประกอบหัวส้มแล้วก็หัวหน้าซาราคิฟันมาครับจากนั้นก็ซุยปกเข้ามาแทงครับ จากนั้นก็ตบบอลชายหาดจากมัตสึโมโตะยูอาร์ผมปอบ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 เรียบร้อยครับเกมที่เรียบร้อยเออ โอเคครับเรามาดูรายละเอียด skill ของเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับการแรกก็คือ Berserk นะครับสร้าง damage ใส่ศัตรูเดี่ยวมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายโจมตีติดใบ้ต่อเนื่องหนึ่งรอบเป้าหมายโจมตีที่มีผล DoT แต่ละชั้นเพิ่ม damage ของ skill นี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายโจมตีติดเลือดไหลต่อเนื่องสองรอบแปลไทยให้เป็นไทยก็คือ เวลาไว้อิจิโกะเนี่ยเข้าไปสับรัวๆฟับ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 ใช่ไหมครับ ก็จะมีทำให้ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสติดใบต่อเนื่องหนึ่งรอบ ติดใบก็คือไม่สามารถใช้ Fury Attack ได้นะครับ แล้วก็ เป้าหมายโจมตีที่มีผล dot แต่ละชั้นเพิ่ม damage ของ skill นี้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือถ้ามันเป็นการเก็บ stack ครับ ยิ่ง stack นี้เยอะเนี่ยก็จะเพิ่มทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายโจมตีติดเลือดไหลต่อเนื่องสองรอบนั่นเองครับผม ต่อไปก็คือพลังกดดันวิญญาณหรือ Dimension Slash นั่นเองโคตรเท่ท่านี้บอกเลยว่าถูกใจผม เข้าไปฟันฟิงปองฟิงปองฟิงแล้วก็ปามีดตูมสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมดมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดใบมีผลดวลตัดสิน หลังปลุกตื่นอาวุธเพิ่ม หลังปลุกตื่นอาวุธเฉพาะเพิ่ม damage จำนวนมากรอรอบต่อไปทำงาน skill ย่อยแน่นอน แปลไทยให้เป็นไทยก็คือเอาใหม่ใหม่ สร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมดมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดใบมีผลดวลตัดสิน หลังปลุกตื่นอาวุธเฉพาะเพิ่ม damage จำนวนมาก รอบต่อไปจะทำงาน skill ย่อยแน่นอน แปลไทยให้เป็นไทยก็คือ เราจะทำ damage หมู่ใส่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ฝั่งตรงข้ามติดใบ ซึ่งไม่ใช่ไม่สามารถใช้ Full Attack ได้ มีผลโดยตัดสินหลัง อันนี้เนี่ยหลังปลุกตื่นอาวุธเฉพาะเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากพูดนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะหาอาวุธปลุกตื่นได้ยากนะในตอนนี้นะ แต่อนาคตเนี่ยเจ้าอาวุธของไวอิจิโกะเนี่ยก็จะเข้ามาพร้อมกับเจ้าอาวุธของฮิสึกายะโทชิโร่ วี สอง นะครับอ่า จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นอ่า Attack Damage ระดับสูงนะครับ จากนั้นก็เป็น Passive นะครับ Hollow ในตัวนะ โจมตีมีโอกาสทำให้เป้าหมาย มีโอกาสทำให้เป้าหมายโจมตีติดเลือดไหลเพิ่มเติมต่อเนื่องสองรอบ เมื่อเริ่มการต่อสู้มีฝ่ายศัตรูอยู่รอรอดทุกๆหนึ่งตัว จะเพิ่มค่า Full Attack ให้ตัวเองเพิ่มเติม หกสิบ แต้ม เมื่อสิ้นสุดการโจมตีเป้าหมายโจมตีแต่ละตัวที่อยู่ในสถานะจะไม่สามารถเคลื่อนไหวปกติฟื้นฟูตัวเอง สองร้อย แต้ม แปลไทยเป็นไทยอีกเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือ passive ตัวนี้เนี่ยจะมีสิทธิ์ทำให้เป้าหมายติดเลือดไหลสองรอบแบบอยู่ดีๆก็มีสิทธิ์ติดเลยนะครับ แล้วถ้าฝั่งศัตรูเนี่ยมีตัวใดตัวหนึ่งหรือแบบนับเป็นตัวเลยนะ สมมติฝั่งศัตรูเหลือรอดสี่ตัวใช่ไหมพอมา turn ต่อไปเนี่ยเราจะได้ตัวละหกสิบแต้มนะครับหกสิบ Fury Attack แต้มนะ สมมติ ไว้จิโกะผม Dimension Dash ฟปปปปปปาดาบตูมฝั่งนู้นเหลือสองตัว เราก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบแต้ม Fury Attack ใน turn ต่อไปนะครับอ่าแต่ถ้าฝั่งศัตรูที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างมีโอกาสติดแช่แข็ง หรือกลหนหรือ stun เนี่ย เราจะได้สองร้อย Full Attack นะครับผมอ่าเข้าใจไหมก็ถ้าแปลไทยเป็นไทยอีกชั้นหนึ่งเลยก็คือ ฝั่งศัตรูที่เหลือรอดเนี่ย เราจะได้ตัวละหกสิบ Full Attack ต่อหนึ่งตัว ส่วนตัวที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ใน turn ที่แล้ว เราจะได้มาสองร้อยแต้มอันนี้ก็คือแปลไทยเป็นไทยสุดๆแล้วนะครับห้า โหดไหมตัวนี้สำหรับผมถือว่าค่อนข้างโกงเลยนะ ทุก turn สามารถใช้ ulti ได้ เป็นตัวที่ควรจะหามานะครับสำหรับผมเนี่ยเจ้าไวอิจิโกะควรที่จะมีติดตัวนะเออเราไปดูกันอีกสักนิดสักหน่อยผมรู้สึกว่ามันยังไม่เข้มข้นพอว่ะเออมารอบนี้ผมจะลองใช้ทั้งเซตทีมเลยครับใช้ทีมเต็มเราลองสู้ดูว่ามันจะโหดขนาดไหนเนาะ มา ผมจะลองใช้ทีมเต็มเลยนะครับก็จะเอาซาราคิมาปึ๊บ จากนั้นเนี่ยผมจะไม่ใช้ทีมหลังนะผมจะเอาแค่ทีมหน้าพอไปเลย โอเคเราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดมาก่อนด้วยระเบิดกดดันวิญญาณจากยาจิรุของฝั่งเขาครับ หกหมื่น damage แล้วก็ไฮเนโกจากมัตสึโมโตะฝั่งเขาพัดมาครับไม่มีตัวไหนติดใบแล้วก็ซันเงสึเทสกาเทนโชฟาดมาติด critical ครับโหลูเกียผมใกล้ตายครับแล้วก็วิธีทำลายที่เก้าสิบหกอินโทคาโชสาดหน้ามาเปรี้ยงไป สองแสนสองหมื่น damage ครับจากนั้นก็เริ่มการตีธรรมดาครับมัตสึโมโตะฟันมาจากนั้นก็ซันเงสึฟันมาต่อปูยามะเข้ามาฟันมัตสึโมโตะผมคุจิกิเบโกยะเข้ามาฟัน ลูกเอ้ยลูกอะไรน้องตัวเองตายไปที่ <laughs> จากนั้นก็ตบบอลชายหาดจากมัตสึโมโตะคืนไปครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น damage แล้วเกสแล้วก็เคนโดเรลดันฟาดไปครับ หนึ่งแสน damage จากนั้นก็เกสกาเทนโชสีดำจากอิจิโกะเราฟาดลงไปอีก หนึ่งแสน damage แล้วก็มาแล้วครับพลังกดดันวิญญาณเข้าไปเดมซัสฟิงฟิงตูม โอ้โหหายไปเป็นเบือเลยและติดใบสองตัวครับจากนั้นก็วิธีนี้ก็จะอินโทคาโชไม่ตายครับนั้นก็เคนโดเรลดันซ้ำไปก็รอบฟาดเรียบร้อยยังไม่ตายถ้างั้นก็ปิดเกมนะครับวิ่งตูม เรียบร้อยครับ เป็นไง ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเก่งกว่าปู่ยามะเลยนะครับหนึ่งเลยก็คือสามารถ ulti ได้ทุก turn แน่นอนยิ่งฝั่งนู้นเหลือรอดเยอะหรือยิ่งฝั่งนู้นตายเยอะตัวนี้ก็ได้ ulti เหมือนกันครับฝั่งนู้นรอดเราก็ได้พลังฝั่งนู้นตายเราก็ได้เพราะว่ามันเป็นตัวต่อสู้โซเสือขาวนะครับยิ่งฝั่งนู้นตายเราก็จะได้ full attack มา โอ้สำหรับผมเนี่ยในคลิปนี้ที่ผมจะมาบอกว่าเจ้าไวอิจิโกะเนี่ยมันดีหรือเปล่าควรมีหรือเปล่าสำหรับผมผมมองว่าตัวนี้เนี่ยจัดให้อยู่ใน rank tier S เลยนะครับเป็นตัวที่เก่งที่สุดใน meta นี้ก็ว่าได้เลยนะครับน่าจะเก่งกว่าปู่ยามาโมโตะ damage สุดกว่าสามารถใช้ full attack ได้ทุก turn แล้วก็น่าจะอะไรหลายๆอย่างได้ดีกว่าปู่ยามะนะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดผมบอกรายละเอียด skill ผิดหรือพูดอะไรผิดก็เตือนกันมาได้นะครับหรืออยากดูตัวไหนให้รีวิวตัวไหนในเกมนี้ก็ทักกันมาได้นะครับผมก็ถ้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็รอติดตามดูกันนะครับสำหรับวันนี้แล้วเจอกันครับผม
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never.